ถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายแล้วพี่
โอเคไปลุย หุย เออเอามันเกิดขวาลึก
ถ่ายแล้วพี่
เกิด
เกิดล่างลึก
เกิดลึกปะวะเกิดลึก
ล่างลึกล็อกเครื่อง
ขวาลึกขวาลึกล็อกเครื่อง
เจอเทมไฟแล้วเจอเทมไฟแล้วถอนอยู่
ถูกต้องครับ
ล่าง
บอม
มาถึง
ลึกล็อกเครื่อง
ฉีกไปอื่นเลยบ
ก็เจอโทเทม
ล็อกเกิดอยู่
อมฉีกไปอื่นเลยถอนเลย
ไฟเลยฮะถามจริง นะ ซีเรียส
บอมดูผีให้ก่อนหน่อยดิมาปะ เผื่อตัวสเตล
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
killer เล่นเป็นตัว
พี่กรณ์เออโอเคโอเค
clown ครับตัวตลกครับตามที่ตกลงกันเอาไว้ครับ
เรื่องไฟแตกแล้ว
โอเค
เจอจริงๆด้วยครับ What
ตัวตลกได้ตัวตลกอยู่ซ้ายล่าง
ยังไม่ทันได้เริ่มเกมเลยครับ killer เสีย perk ไปแล้ว1
โอเคบอมมาไปมันแทงน้ำบอมมาแทงน้ำเนี่ย
perk ครับตรงนี้
อยู่เคียวอยู่
ไม่มี
ตัดสินใจ sprint ออกมาแล้วนะฮะ
เคียวอยู่เคียว
โอเค
โอเคโอเค
ว่าไงครับเจออะไรครับ
เสียบอลฟ้านะ
พาปั่นบนพาไปปั่นบน
เนี่ยมาเจอบ้านเล็กครับต้องตัดสินใจ
พาไปเลยพาไปเลยเกียว
จะพาไปเล่นโซนซ้ายให้
วางไม้บ้านเล็กไปก่อนแล้วครับผมเพราะว่าระยะมันใกล้เกินไป
มีกระทืบเครื่องเอ้ยมีกระทืบไม้
ไม่ยอมจะโดนไม่ยอมให้โดนตีก่อนในช่วงแรกครับวนต่อครับวนต่อครับวนไหมไม่วนครับวิ่งต่อข้างหน้าครับน่าจะโดนแล้วครับรอบนี้ครับโอ้โหวางพลาดไปครับ
ไม่ไหวแล้วก็กั้นหน้าต่าง ไม่มีกั้นเครื่องหรอใช่ปะ เออแสดงว่าโนวัน
ยังวางพลาดอีกรอบ
โอ้
ไม้
ย
หนึ่งครับ วางอีกรอบหนึ่งรอบนี้เอาไงครับ
ไม้กั้นหน้าต่างโนวันอีกอันหนึ่งอาจจะเป็นรูใช่รู้ละ
ยอมโดนระเบิดควันครับแล้ววางไม้ดักไปก่อน
ระวังนิ้วด้วยนะ คนนิ้วเอ้ยแอดออนระวังนิ้วอะ
ตัว killer ที่มันทำให้เซอร์เล่นยากมากครับจะวนไม้
สัตว์เอ้ย
เคียร์ไม่มีที่เล่นบอกนะเดี๋ยวไปเทให้
ลำบากจริงๆครับมันต้องเปลี่ยนที่นะ
อย่าให้
รู้เรื่อง
ปั่นอยู่ขวาล่าง
ลงไปก่อน
เอาละครับโดนตีไปก่อนหนึ่งครั้งครับเนี่ย
ตังรอ standby รอช่วยเคียวเลยถ้าเคียวมันจะล้มอะเคียวบอกเพื่อนด้วย
ยอมกระโดดออกหน้าต่างมาครับ killer วนออกมาที่
อ่าเกียว
กำล
กระโดดกลับไปัใหม่ครับ
งเล่นอยู่เล่นอยู่ไม่ไรไม่ไร
กลับไปใหม่ครับซ่อมเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ
โอเคปั่นอยู่ขวานะพี่
เล่นกันอยู่ในบ้านใหญ่ครับเล่นกันอยู่ใน
บอมหาเครื่องกลาง map บอม
อยู่กลาง map อยู่กลาง map อยู่กลาง
บ้านใหญ่โรงงานครับวิ่งฉีกด้านหน้ามีไม้เล่นไม้หนึ่งครับแล้วโอ้โห
map อยู่กลาง map ตอนเนี้ย
ใช่เห็นละ
ชุดไฟมาครับ
ลงนมใช่
ชุดไฟมาครับเมื่อสักครู่นี้เอา
ฉีกไปเครื่องเสร็จ
โอเคเล่นเลยเครื่องเสร็จมี
ไงครับต้องยื้อให้ดีต้องทำให้ดีด้วย
ไปเลยไปเลย
แมททึบอะกับแมทแอลมั้งถ้าจำไม่ผิดเคียว
ครับเซอร์ของทีม KaitOkids
ปั่นอยู่ขวาพี่ขวาล่าง
ลุยต่อได้ยินเสียงซ่อมนะครับขวามือเมื่อกี้ไม่สนใจครับ
เดี๋ยวไปปั๊มแต้มกับตัง
ตรงนี้เป็นเครื่องที่ซ่อมเสร็จไปแล้วครับผมยังไล่เนียยาว
เจียวไหวปะเจียว
มาบอกได้นะ
พี่มา
ยาวด้านหน้ามีแมส
พี่มาแล้วมาแล้วเคียวถอยนิดนึง
โอเคไปไปไป
ทึบครับต้องวางเลยไหมยังไม่ได้วางนะฮะวนกลับมาใหม่รอบนี้แล้ววางไม้แล้วครับ
ไม่ตังปั่นไปพี่มาแล้ว
โอเค
วางไม้ไปแล้วครับ killer พังไม้ไวซะด้วยครับพังไม้ไวซะด้วยครับหาอยู่ครับ
เห็นไหมพี่ผมจะอ้อมทางน้ำ
ตามอยู่ตามอยู่เคียว
ได้ยินเสียงครับสุดท้ายให้เม็กมารับ damage ครับผม
ดักว่าดักบอก
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
มาบ้านเล็กบอกนะเดี๋ยวไปบล็อกให้
รับ damage ครับแล้วทิ้งแล้วครับ
กำลังวิ่งไปบ้านเล็ก
ต้องทำครับเพื่อจะ trade คะแนนนั่นเอง
โอเค
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ครับผม
มาเข้ามา
ฉีกไกลแล้วฉีกไกลแล้วไปบ้านเล็กนะ
เอาละครับ เครื่องก่อนหน้านี้ซ่อมเครื่อง
killer
สวยสวยพี่กรณ์พี่กรณ์
ไปแล้วครับกลายเป็นมาเก็บแต้มหนีครับกลายเป็นมาเก็บ
ไปไป
พี่กรณ์ทื่อไม้นะเขาทื่อไม้นะมามามานี่
แต้มหนีครับ killer พังไม้กันไปครับแล้วไงต่อครับโอ้ต้องให้สมิงมารับต่อด้วยครับ trade กันยาวๆครับ
ไม่เป็นไรตังเข้าไม้ตังเข้าไม้เดี๋ยว พี่ไลท์ ไปอื่นไม่ต้องโดด
trade กันไม่พักเลยครับผม
บ้านเล็กใช้ไม้ไปแล้ว
มีปราดเปรียวครับฉีกออกจากบ้านเล็กไปแล้ว
เขาดักเขาดักพี่กรณ์พี่กรณ์
โอเคไล่ก่อนอยู่ไล่ก่อนอยู่
ครับผม บ้านเล็กเล่นไม่ได้นะไม้ใช้ไปแล้วครับ
อยู่กลางแมป
สมิงครับกลับมาก่อนนะแล้วกำลังยังไล่เม็กอยู่เหมือนเดิมครับ
ฝั่งซ้ายล่างคนเดียวนะตอนเนี้ย
ปั่นอยู่ขวา
ไล่เม็กอยู่เหมือนเดิมครับผมวนไม้ครับไม้เดียวครับตรงนี้วาง slow ไปหนึ่งไม้ทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันครับ
โอ้โหนอนไม้นอนไม้นอนไม้มันเจ็บนอนไม้นอนไม้มันเจ็บ
ไม่ถึงไม้ครับอีกหนึ่งเทคนิคน่า
เดี๋ยวตายยาก
ไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทัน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 
สนใจมากเลยครับผมไม่ให้วนครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้เครื่องตังให้เสร็จอ่ะ
เฮ้ยวีปะ
คือ
เนี่ย
เนี่ยบ้านใหญ่วีปะเนี่ยวี
วางอันหนึ่งเนี่ยยังพอมีโอกาสที่เซอร์ยังยื้อได้ครับวนไม้เดียว
ไม่เป็นไรปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้อง
เจอไปสองควันไม่ไหวแล้ว
ค่อยลงมาช่วย
เดี๋ยวเคียวไปล่างลึก
ครับเมื่อกี้นี้
มาล่างเล็กคนนึง
slow เกินไปจริงๆครับต้อง
มาล่างเล็กคนนึง
หนึ่งเครื่องครับอย่าลืมว่า killer ตัวนี้มีโมรินะครับ
ล่างลึกตังตังตังเชียว
อันตรายนะฮะเราจะช่วยครับ
กำลังไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เมื่อกี้ Exalted ก็เลย
โอเคโอเคบอม
ใจเย็นก่อนใจเย็น
ยอม
เคียว
ก่อนใจเย็น
เลยครับยอมที่จะมาบล็อกไม่ให้เจ็บ
มาเคียวมามาลั่นลึก
บอมรอสองคนนั้นฮิ
เพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้
อยู่ล่างลึกอยู่ล่างลึกมาหาได้มาหาได้
วอันนี้เสร็จ
ยังยื้อโอกาสที่ไม่โดนโมรินั่นเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเคียว มาเลยมาเลย
รออยู่ครับนี่น่าจะบอมบี้นะฮะเล่นเป็นฟลอเดต
รอแป๊บนึงรอสองคนนั้นฮิวอันนี้เสร็จแล้วก็มาสองคนเลยนะ
เอาละฮะช่วยกันฮิวก่อนครับ
ปั่นคนนึงให้เคลียร์ปั่นแล้วก็อีกคนนึงมา
มิด
โอเคแล้วเดี๋ยวตังมาโอเค
ตังมากับบอม
ด้านล่างด้วยช่วย
โอเค
โอเค
ยากมากเลยนะ
ลงมาสองดึงกรโบโลให้ได้
ผมว่าน่าจะต้องซ่อมเครื่องใกล้ๆล่อซื้อหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวจุกให้ บอมรอไป
มาล่างลึกนะมาล่างลึกมาล่างลึกมาล่างลึก
เครื่องตรงกลางเสร็จไปแล้ว 2ครับ
มาล่าง
โอเค
มีคนฮิว
ลึกแล้วพี่
ตั้งยาเจ็บฟรีนะ
killer รู้แล้วครับได้ยินเสียงนะฮะกระโดด
เจอ
มันต้อง
ไปแล้ว
เจอเจอ
ช่วยว่ะ
ครับล่อซื้อไปจังหวะไกลแบบนี้นี่ต้องช่วยแล้วครับ
โอเคโอเคพี่บอมลงเลยก็ได้เอาไงแล้วแต่ไม่
ต้องช่วยแล้วครับนี่ฮะมาแล้วครับ
ลงเลยก็ได้บอมลงเลยก็ได้บอมลงเลยก็ได้
จังหวะไกลๆแบบนี้ต้องช่วยแล้วครับถือว่าไกลมากแล้วแล้ว killer ยังไงครับตัดสินใจครับ
บอมรออันนี้ก่อน มันอยู่ไหนแจ้งผีหน่อยดิมันอยู่ไหน
หลังจากที่ไล่ไปสักพัก
อยู่ล่าง
ว่าน่า
หนึ่งแล้ว
ลึกกำลัง
จะกลับ
ครับถึงเวลา
กลับไปกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
แล้วพี่กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ที่จะกลับมาแล้ว
โอเค
รอโบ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 
ครับผม โอ้โห
พี่บอมตังมาแล้วตังมาแล้ว
เดินตามพยักหน้าใส่ด้วยครับเมจิกี้ครับโอ้แย่แล้วฮะมีปักมีดไหมไม่รู้เนี่ยถ้าไม่มีปักมีดซวยแล้วฮะ
บอมแทงบอม รอเข้านะรอเข้านะ
ไม่ครับไม่ได้มาแล้วครับเอาไงครับล็อกครับล็อกครับลูกนี้ครับโอ้มีโบโรครับ
บล็อกปล่อย
โอ้มีโบโรทำมายื้อด้วยครับผมแล้วเนี่ยมารับ damage ให้ครับตีเฟิงหมินไป
บล็อกให้หน่อยบล็อกให้หน่อย
โอเคเอาบล็อกล้มนะบล็อกล้มพี่บล็อกล้ม
ก่อนแล้วกันครับเม็กตายไม่ได้แล้วครับ
บล็อกล้มได้บล็อกล้มได้
เม็กตายไม่ได้แล้วครับถ้าตายเนี่ยเรียบร้อยแน่ครับกลายเป็นฝั่งเฟิง
มาเลยมาเลย
ลุกเองไปปล่อย
หมินครับ
ก่อนเล่นไปพี่ก่อนเล่นไป
ไปปล่อยไปปล่อยไปลุกเองไป
ก่อนครับผม ยอมไปก่อนครับผมตรงนี้มีไม้ไม้หนึ่งต้องวางครับกระโดดไหมฮะกระโดด
แค่อยู่ล่างลึกนะ
killer ดักซ้ายครับ killer ดักซ้ายครับเหมือนจะมี
มีไหลปะมีไหลปะ
มีไรอยู่มีไรอยู่
ปากเดียวด้วยครับเม็กวิ่งจิ๋วมาก่อนครับกระโดดรอบนี้ไหมยังครับหลบ
มาเราบล็อกกันได้ดิ
สวยพี่สวย
กระโดดมาก่อนครับผม
จะล้มแล้ว
โอ้
บอมพี่บอมพี่บอมพี่บอมขวาซ้ายบนซ้ายบนพี่ซ้ายบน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 
โห คือไม่ได้จริงๆครับต้องช่วยครับ ซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับ
อยู่ในบ้านใหญ่ในบ้านใหญ่บอมอย่าบล็อกก่อน
เข้ามามีบอบบี้มาให้อีกครับผมขวาง
สวย
ตังไม่ใคร
ประตู
ตัง
ลุกเองนะ
แบบนี้เลย
ปั่นเลยนะ มีอ่ะเอา
กลับมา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 ล่างลึก
ไปด้วยนะฮะมาแล้วครับเนี่ย
ไม่ทันไม่ทันขอโทษขอโทษ
มาปั่นอย่างนี้แล้วซ้ายล่างมาซ้ายล่างมาซ้ายล่างมาซ้ายล่าง
มารอช่วยครับมารอช่วยตรงนี้เจ็บอยู่นะฮะ
โอเคโอเค
ฮิวกันฮิวกันแล้วก็
killer แบบไล่
มาฮิวมา
มาบล็อกก่อน
ไม่ลดละจริงๆครับ
ฮิวมาฮิวซ้ายล่างได้พี่บอม
ต้องเล่นเองจริงๆฮะ
ฮิวแล้วก็มันก็อยู่ล่างลึกตอนนี้
น่าจะกรนะครับถ้าดูจากชื่อนะฮะน่าจะกรครับสำหรับเม็กครับวิ่งต่อยาวๆครับตรงนี้หลอก
พี่บอมพี่บอมไม้เทพตังเปไปแล้ว พี่กรณ์ในนั้นอ่ะ
ปั่นปั่นไปฮิวไปฮิวไปนะฮิวไปฮิวไปเดี๋ยวไปลึกไปรับไป
กระโดดหน้าต่างครับหลอกกระโดดหน้าต่างทันหรือ
โอเค
รับไปรับไปรับเดี๋ยวไปรับ
เปล่าครับกระโดดไหมยังทันอยู่ครับ
thank you
killer กลับมาใหม่ครับกระโดดไปอีกรอบนึงตีไม่ทันครับ
อยู่ล่างลึกอยู่ล่างลึกตอนนี้
ยังยังยัง
หาจังหวะหลบได้สวยจริงๆครับ killer พังไม้แล้วครับไม่เล่นด้วยพังไม้ไวแบบนี้ก็พังเลย
กำลังไปบ้านเล็กกำลังไปบ้านเล็กมาด่วนเลย
กำลังไปมันดักนะมันดักนะ
ดีกว่าครับผมแล้ววิ่งตามมาแล้วครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเนียวิ่งตามมาแล้วครับเหลือแค่
พี่บอมพี่บอมไป
พี่อ้อม
คนเดียวที่ยัง
ต่อดีกว่าพี่
พี่อ้อม
ไม่เจ็บ
พี่บอมพี่
เห็นพี่
นะฮะ
บอมไป
ป่ะพี่
ตอนนี้
ต่อเลยเดี๋ยวตังปั่นเองเดี๋ยวผมปั่นเองผมปั่นเอง
หลบอยู่หลังนี้ด้วยครับหลบอยู่ด้านหลังนี้ด้วยตรงนี้ถ้าเป็นแบบนี้นี่
ไม่ได้ว่ะเคียว
killer จะ
ดักนะดักนะ
ไปบล็อกสองแล้วพี่ไปบล็อก
แย่นะฮะ
เคียว
มันจะแจกคะแนนครับแล้วพยายามจะขวางด้านหน้าครับแล้วตีเนียไปก่อนนะฮะ
สองแล้ว สวย ไปเลยไปเลยไปเลย
ตีเนียไปก่อนครับด้านหลัง
กำลังไป
เคียวตังอยู่
นี่มี
ขวาบน
ที่เดิมนะ
ผู้พีกันไปแล้วครับ
มาบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยกำลังไปขวาบน
ตีผู้พีไปแล้วครับแล้วให้เป็นบ๊อบบี้ครับมารับ
เออ
damage ต่อหลังจากมีผู้อยู่จากนี้เจ็บอยู่ครับเหลือบ๊อบบี้แล้วครับพยัก
โอเคโอเคโอเค
ตังปั่นไปตังปั่นไป
หน้าโชว์ไป
บอมต้องเข้า
ปั่นอยู่สายล่าง
ปั่นไป
ได้ป่ะบอม
ปั่นอยู่ปั่นยาวปั่นยาว
พยายามจะบล็อกจริงๆครับกระโดดหน้าต่างก็รอช่วยครับ ใส่เตียงเรียบร้อยครับตีสองแล้วเจ็บ
สวย
มองลมลองลมได้ลมได้ลม
สี่แล้วครับ ไม่มีราคา
ล้มหน่อยบอมล้มหน่อย
ได้ลมได้ลมได้
ครับก็เลยกล้าที่จะเทรดขนาดนี้ยื้ออย่างยาวเลยครับผม
ล้มได้
ยื้ออย่างนาน
อยู่ในบ้านใหญ่ตอนนี้
กระโดดเข้าโรงงานมาก่อนนะฮะมีไม้ไม้หนึ่งวางเลยไหมครับวางเลยแล้วกันครับ
ไม่เคียว
ตังพี่ปั่น
ผมตัดสินใจ
คิวอยู่คิว
อยู่ตัง
พังไม้กัน
อยู่คิวอยู่คิว
ปั่นอยู่ผมปั่นอยู่
ไปครับ
แต่เคียวปั่นแยกนะ
พังไม้กันไปครับกระโดดออกหน้าต่างไปแล้วนะฮะกระโดดออกหน้ามา
จะเสร็จแล้วเครื่องเนี้ย
เดี๋ยวตังปั่นเสร็จตังไปบล็อกต่อเลยพี่
แล้วครับตัวนี้ ว่าไงครับมีกระโดดมาใหม่ครับโอ้โห
เล่นแม่เทพขวาบนอยู่
โอเคโอเค
ไอ้นี่ก็ขยันฮิวเก่งกันเหลือเกินเดี๋ยวนะไม่ฮิวก็ต้องไปล้มแทนครับไม่ฮิวก็ต้องไปล้มแทนครับยังไงก็ได้ครับอีกคนหนึ่งซ่อมครับอีกคนหนึ่งรอช่วยอีกคนหนึ่งเทรดอีกคนหนึ่งวิ่งหนีครับ โอ้โหเอาคุ้มจริงๆครับ
เห็นแล้วกันพับไม้นี้เลยเดี๋ยว
เอาคนตีล้มไปแล้วครับล้มไปแล้วครับแต่มันไม่ได้ยื้อดิฮะ
ตังไปตัง
พี่กรณ์อยู่ไหน
ยื้อเลยครับแล้วแต้มหนีเต็มแล้วครับ
ตังตังไปตังไปตังไป
โอเคโอเคพี่กรณ์อยู่
เดี๋ยวปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้
ตอนนี้เต็มแล้วครับผม
ไหนพี่กรณ์ โอ้โหขวาบนกำลังไปกำลังไป
แย่ครับแย่ครับ killer ยังไงครับพังแล้วครับ
ไอ้บนอยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน
โอ้มีลูกเองไหมไม่มีด้วยครับ
โอเคโอเคโอเคพี่มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีด้วยแล้วซ่อมอีกหนึ่งเครื่องครับเหลือเครื่องเดียวเท่านั้นครับ
มาหนึ่งเทียมหนึ่ง
เครื่องจะเสร็จยังเครื่องจะเสร็จยัง
เหลือเครื่องเดียวเท่านั้นครับผมเดสเตอร์เล่นเฟิงหมินขอบคุณมากครับช่องแชทขอบคุณ
มาแล้วมาแล้ว เหลือเครื่องนึงไงไม่ได้ปั่นเลยพี่
เชี่ยวขอปั่นก่อนได้ปะ
มากครับข้อมูล
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ไปล่าง
โอเค วางดักข้างหน้ามาเฟิงหมินต้องมาล้มเองอีกครับ
คันมาคันมา
ต้องมาล้มเองอีกนะฮะแล้วตีได้ไหมครับ
จะเสร็จ
สวยเคียว
ตีไม่ได้ครับเฟิงหมินวาง stun ฆาตกร
แล้วพี่เครื่องเนี้ยจะเสร็จแล้ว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 
ไปไม่กระทืบพี่
ได้อีก 1,000 คะแนนครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเอาเรา
จูกัน2คนครับ
เคลียร์บล็อกเสร็จนะไอ้เคียวแค่
ตังลบพี่น้อง
สองคนเลยครับสำหรับทีมไค
ปั่นเสร็จนะปั่นเสร็จนะปั่นเสร็จนะ
เสร็จเลย
โตคินแล้วซ่อมเสร็จแล้ว
อ่า
เดี๋ยวแค่เปิดประตูก่อน
ครับซ่อมเสร็จแล้วครับ
โนวันโน
ได้ได้ได้
เจอกันแน่นอนครับเรา
วันโนวัน
สวย
มาเป็นโปรวันครับ โปรลีกเล่นโปรวันกันเยอะเหรอ
ไปดึงคนดึงตัง ดึงได้ปะ
ตังล้มแล้วตังล้มแล้ว
ฮะเนี่ย โอ้โอแย่แล้วนอน2ด้วยครับกำลังจะนอน3ครับวางไม้ไปอีก1 ครั้งครับหลอกไม้ไหมครับ
ตังไม่มีลุกว่ะ
กำลังไปที่คนล้มกำลังไปที่คนล้ม
พังไม้เลยแล้วกันครับ
ไปเลยไปเลย
แมทเทพ
พังไม้เลยแล้วกันครับ
เชียวเตะเชียวต้องเตะพี่บอมแล้ว
เอาละฮะหลังจากผมพักสบายๆกันมา2คู่กับอีก1เกม
กำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งไป
ล้มว่ะล้มว่ะล้มว่ะไม่ไหวแล้ว
คู่นี้ต้องใช้เสียงไปแล้วมันจัด
มาเร็วมาเร็วผมมาแล้วผมมาแล้ว
กระโดดเรียบร้อยครับเอาไม่ได้กระโดดไม่มีหน้าต่างตรง
ผมเต็มแล้วเต็มแล้วพี่
ออกสามให้ได้ออก
นี้ครับโดนตีไปก่อน
ไปเปิดประตูคนนึงไปเปิด
สามให้ได้
ครับผม
ประตูคนนึงไปเปิดประตู
เฮ้ย
ด้านหลัง
คนนึง
เคียวเคียวมองผีดีๆ
ช่วยแล้วครับ ช่วยแล้ว killer ไล่ต่อครับจะพลิกหรือไม่พลิกครับ
ด้านในมีไม้อยู่พี่จำได้
จะพลิกหรือไม่พลิกครับด้านหลังโดนตีล้มไปอยู่ดีครับผม
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
แยกกันให้ได้แยกกันให้ได้
เดินมาช่วยครับบอบบี้
พี่
แยกกันเลย
บอมแยกไหนโอเค
แตะเฟิงหมินก่อนนะฮะแตะ
แยกก่อนได้ปะแยกก่อนได้ปะ
มันน่าจะเอาต่อ
เฟิงหมินก่อนครับ killer ไล่ใครครับ
ตังมองผีดีๆตังต้องรีบ
killer ดักหน้าประตูครับ
หาตังหาตัง
หาตังหาตัง
บอมไปดึงบอมไป
โอ้ถ้าไม่
หาตัง
ดึงเคียวบอมไปดึงเคียว
เห็นรอยจะซวยเจอเฟิงหมินครับ
บอมไปดึงเคียว
เจอเป็นเฟิงหมินครับเจอเดสเตอร์ครับตรงนี้จะแตะเลยไหมไม่ได้ครับไม่
มีไม้นะตังต้อง เขามีกั้นหน้าต่างด้วย ตามตูดมาอยู่
โอเค
ได้ครับไม่ได้แล้วไม่มีไม้แล้วฮะไม่มีไม้แล้วครับ
เฮ้ย
กดตายยากสวนกระแสสวยมากครับแล้วกระโดดหน้าต่างไปก่อนแตะไหมฮะแ
ตรงนี้มีไม้นะข้างหน้ามีไม้ตังโดดมาออกมามีไม้มีไม้
เดี๋ยวแต่พี่กรณ์ก่อนเดี๋ยวแต่พี่กรณ์ก่อน
ตะไหมครับจะแตะเลยไหมแตะครับแตะ
ไปเลยพี่กรณ์
พี่บอมพี่บอมไป
ล้มไปเอง
สวย
ไปไปไป
ก่อนครับ
ได้
ไปไป
เดสเตอร์
ไหมได้ไหมได้ไหมได้
ไปไป
ด้านหลังก็ช่วยกันแล้วครับฮิวกันแล้ว
ไหมเปิดประตูแบบ
มาครบ
ผม
ได้ตังมีลูกเอง
แล้วครบแล้วเคียวมาคิวมาตังรู้เองไม่ได้ตังรู้
โอ้โหจะรับ damage ให้ได้หรือ
รู้เรื่อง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 
ไปแล้ว
เปล่าครับเนี่ย แย่แล้วครับคุณเนอร์
ใส่ล่างโอเครู้เรื่อง
เคียวมาเตะตัง
กำลังไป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 
แม่เขาอยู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 ่เอ้ย
ถ้าตอนนี้รอด 3 จะดีมากๆเลยครับสำหรับ
เห็นอยู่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 
พี่กรณ์ต้องเล่นนะพี่กรณ์
killer ต้องเก็บอีกคนหนึ่งครับ ไม่งั้นคะแนนผมว่าน่าจะลำบากครับ
เปิดสุดเปิดสุด
เอาละฮะ
ไม่ได้วะ
ทันปะทัน
เอาละครับจะฮิวไม่ทันครับตอนนี้เหลือ 2 คนเปิดประตูก่อนครับผม
เคียวเคียวเตะได้เคียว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 กระทืบแล้ว
แตะเพื่อน
เปิดประตูก่อนครับบอมบี้
เตะเตะเร็วเตะเร็ว
ไปสายล่างไป
วิ่ง
ไป
สายล่างใกล้
มาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ด่วนไปด่วนไปด่วนไปด่วน
เจอกันโมแล้วกันอ้าวถ้าเป็นแบบนี้เขารอด3นะ
ชนะแล้ว ชนะ 100%
โอ้โหยอมที่จะ
รีบวิ่งมาแล้วฮิวกันให้หมดนะ
เวลาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาฮิว
รีบฮิวกันรีบฮิวกันรีบฮิวกัน
ไม่ต่อแล้วนะฮะ
กันสามเลยมาฮิวกันสามคนเลย
ต้องไล่ด้วยครับ killer ครับไม่งั้นเซอร์จะได้แต้มฮิวครับ
สวยครับสวยสวยสวย
มานี่พี่มานี่พี่มานี่พี่
คะแนนกู 15,000 คะแนนกู
ฮิวมาฮิวมาฮิว
โอ้โหคะแนนน่าจะมากกว่าแล้วฮะ
15,000 แต่คะแนนมัน 20,000เลยว่ะ
นี่ครับต้องไล่นะครับถ้าไม่ไล่โอ้โห killer มาแล้วครับเห็นแล้วฮะ
ฮิวตังต่อนะฮิวตังต่ออยู่ใกล้ประตู
ฮิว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 
ช่วยฮิวเป็นบอมบี้ไปก่อนนะฮะ
แล้วขอคะแนนเดี๋ยวบิวคำนวณเลย
วาง
ออกเร็ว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 
กล่องไปครับเรารอด 3ครับ
ไหว
cap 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 เลยบิวจะคำนวณบิวจะคำนวณ
20,000
โอ้โห
ตอนนี้ cap ส่งหน่อย cap ส่งให้หน่อย cap ของทุกคนเลยนะ ทุกคนต้อง cap เผื่อคะแนนไม่เท่ากัน
คือ
บิวขอดูคะแนนบิวขอดูคะแนนหน่อย
เล่นเก็บทุก perk แล้วนะ
ขอคะแนนทุกคน
เพื่อจะยื้อให้ได้
ไม่ใช่แต่คะแนนมัน
ไม่โดนแขวนสอง
ครบ
เยอะอยู่อ่ะ
ใช่ไหมคะไม่โดน
เท่าที่จะทำได้
ไม่
แขวน
ครับ
โดนไม่โดน
สองใช่ไหม